เข้าบ้านละเนี่ยน้ำอ่ะ ไปทางนั้นบออยู่ มาเลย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  กี้ก็มาย้ายไหนเมาอย่างงู้ ไอ้มาได้แล้วรถเครื่องก็
ตอนนี้นะครับ น้ำออกจาก หน้าโรงเรียนเลยนะครับ น้ำทะลุมานะครับนี่นะครับ ถนนนะครับ หน้าบ้านหน้าร้านนะครับนะครับ ขึ้นหมดเลยนะครับ ในบ้านนะครับ กระสอบที่วางไว้นะครับ เสียหายหมดนะครับ ไปหมดนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์นะคะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้ามืดวันนี้เลยคุณผู้ชมช่วงตี
และนี่นะครับน้ำท่วมนะครับ
5เนี่ยค่ะ
ไหลมานะครับ
บริเวณด้านหลังโรงเรียนโป่งน้ำร้อนบ้านเปียงกอกตำบลโป่งน้ำร้อนของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจอฝนตกหนักทั้งคืนระดับน้ำเพิ่มสูงนะคะไหลแรงดันกระสอบที่กั้นจนสุดท้ายเอาไม่อยู่น้ำก็ทะลักท่วมถนนและบ้านเรือนริมน้ำชาวบ้านออกมาช่วยกันขนย้ายข้าวของโดยมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตั้งแต่ตี 3แล้ว
ประตูโรงเรียนนะครับตอนนี้นะครับน้ำ ตอนนี้นะครับน้ำท่วมขนาดนะครับ ที่บ้านเปียงกอกนะครับหลังโรงเรียนโป่งน้ำร้อนนี่ท่วมหมดแล้วนะครับ ที่ถนน ที่กั้นนะ หน้าร้านนะครับ ขึ้นหมดเลยนะครับ ในบ้านนะครับ
มวลน้ำมหาศาลเนี่ยมาจากห้วยแม่ใจทะลักเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ค่อยๆลดระดับลงนะคะแต่ว่าปลายทางของมวลน้ำระลอกนี้ค่ะจะไปที่ตำบลเวียงของอำเภอฝางต่อไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกจุดที่ต้องเฝ้าระวังนี่
กระสอบที่วางไว้นะครับ เสียหายหมดนะครับไปหมดนะครับ นะครับ นี่นะครับ ร้านค้านะบ้านเรือนนะครับ
ครับ
ประมาณตี 4:40 นาทีมาแบบเหมือนเป็นน้ำตกเลยไหลบ่าทะลักกระสอบที่กั้นเอาไว้นะคะทีนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพล่าสุดเช้าวันนี้น้ำลดนะคะแต่ว่ามองไปในภาพรวมยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะส่วนที่ตำบลเวียงที่น่าเป็นห่วงบริเวณแยกขัวเจทาจะเป็นจุดรับน้ำจากลำห้วยแม่ใจที่ผ่านบ้านเปียงกอกมาน้ำท่วมผิวถนนจนรถเล็กสัญจรกันลำบากแล้วนะคะส่วนที่อำเภอสันป่าตองเมื่อวานชาวบ้านต้นแหนหลวงถูกลำน้ำในพื้นที่ลำน้ำแม่ขานท่วมบ้านเรือนร้านค้าเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงเกือบ1
อา อา
เมตรเลยค่ะถนนถูกตัดขาดรถสัญจรไม่ได้นี่ชาวบ้านก็ต้องทำแบบนี้เดินลุยน้ำนะคะค่อยๆเข็นจักรยานกันเข้าไปยิ่งถ้าเกิดบ้านไหนมีลูกเล็กมีผู้สูงอายุเนี่ยหนักเลยนะคะตัดสินใจอพยพไปนอนบ้านญาติกันก่อนหรือว่าโทรขอความช่วยเหลือให้เอาอาหารเข้ามาให้ต้องลุยน้ำฝ่ากันเข้ามาเพราะว่าคนที่ติดอยู่ในบ้านออกไปกันเองไม่ได้แล้วนะคะส่วนถนนสายหลักสันป่าตองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่แขวงการทางต้องปิดเส้นทางชั่วคราวเป็นระยะทางกว่า1 กิโลเมตรจัดช่องพิเศษให้รถวิ่งสวนติดป้ายเตือนวางกรวยยางตลอดแนวเพื่อความปลอดภัยชาวบ้านบอกนี่เป็นครั้งที่4แล้วของฤดูฝนปีนี้นะคะที่บ้านเนี่ยโดนน้ำท่วมและนอกจากนี้พื้นที่การเกษตรก็เสียหายหนักเช่นกันค่ะ
พื้นที่นี้น้ำมาเร็วแต่ก็ไปเร็วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้ำที่เคยท่วม7หมู่บ้านตอนนี้ลดระดับลงสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแล้วก็ดูเนี่ยน้ำลงไปเรื่อยๆแล้วเส้นทางที่ก่อนหน้านี้น้ำท่วมไม่สามารถใช้ได้ก็เริ่มที่จะมีรถใช้เข้าออกหมู่บ้านกันได้แล้วนะครับแต่ว่าบริเวณวัดต้นแหนหลวงที่ตำบลท่าวังพร้าวเนี่ยบางจุดน้ำก็จะยังคงมีอยู่จุดที่แบบน้ำน้อยหน่อยก็อาจจะมีน้ำขัง
ค่ะ
สูงสัก20เซนตามบ้านบางจุดก็อาจจะมีน้ำขังตั้งแต่ 30-50 เซนจุดที่น้ำลึกหน่อยก็อาจจะมีน้ำท่วมอยู่ประมาณ1เมตรนะครับตอนนี้ชาวบ้านพอเห็นสถานการณ์ว่ามันเริ่มดีขึ้น ก็นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำมาใช้ระบายน้ำแล้วก็ล้างโคลนล้างบ้านกันไปนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้โล่งอกกันแล้วเพราะว่ารอดพ้นจากน้ำท่วมก็คือพื้นที่เศรษฐกิจของตัวเมืองเชียงใหม่คือเดิมเนี่ยคาดว่าตั้งแต่เช้าวันนี้มวลน้ำก้อนใหญ่ที่สุดจากต้นน้ำปิงที่ไหลลงมาจากอำเภอเชียงดาวจากอำเภอแม่แตงเนี่ยจะไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ซึ่งก็จับตาดูอยู่ว่าระดับน้ำจะเกินจุดวิกฤตที่3เมตร50เซนหรือไม่นะครับปรากฏ ช่วง9โมงเช้าที่ผ่านมาขึ้นธงเขียวแล้วนะครับเขียวนี่ก็คือแสดงว่าปกติดีระดับน้ำอยู่ที่2เมตร84เซนนะครับแล้วก็แนวโน้มก็คือว่าน้ำจะลดลงเรื่อยๆของแม่ปิงเนื่องจากเมื่อคืนนี้ไม่มีฝนตกหนักในพื้นที่ต้นน้ำแล้วก็มีมาตรการเร่งผลักดันน้ำระบายน้ำไปด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมปิงในพื้นที่อำเภอเมืองตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยต่างก็โล่งใจซึ่งผู้ว่าของจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าหลังจากนี้น่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องฝนแล้วล่ะแล้วก็เชียงใหม่ก็เตรียมต้อนรับอากาศหนาวเย็นที่จะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวหลังจากนี้ก็คงจะเป็นช่วงหน้าการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะที่อำเภอฝางอำเภอแม่อายช่วงประมาณเกือบตี 5ที่ผ่านมามีการแจ้งเตือนผ่านทางข้อความนะคะว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่นี้ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมดินโคลนถล่มพื้นที่เสี่ยงริมห้วยคลองลำน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำและที่ลาดเชิงเขาให้ยกของไปไว้บนที่สูงพร้อมดูแลกลุ่มเปราะบางโดยเทศบาลตำบลแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ระบุช่วง 7 โมงเช้าสถานการณ์น้ำทุกจุดเริ่มลดลงแต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะส่วนที่หน้าสะพานลำห้วยแม่อายเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮตักเศษไม้ขอนไม้และขยะที่ลอยมาติดใต้สะพานแล้วขวางทางน้ำอ่อนโอ้โหมาขวางเยอะแบบนี้เดี๋ยวน้ำไปไม่ได้นะคะก็ค่อยๆเคลียร์พื้นที่ใต้สะพานจะได้เปิดทางให้น้ำระบายไหลออกไปได้นะคะ
โห ครับ ครับส่วนอีกจังหวัดหนึ่งก็คืออุตรดิตถ์ที่วันนี้ทีมงานวันสร้างสุขของสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่ด้วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าน้ำจากพื้นที่อำเภอทองแสนขันน้ำปาดมันเริ่มลงไปยังพื้นที่เสี่ยงที่มีการเตือนล่วงหน้าก่อนหน้านี้ก็คือที่อำเภอพิชัยแล้วมีคลิปหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยลอยมาพร้อมกับกระชังปลาปรากฏว่าโดยเหตุที่ไม่คาดคิดไปโดนสายไฟฟ้าแรงสูงเกิดไฟช็อกจนผู้ชายคนนี้ตกแม่น้ำไปครับ
ค่ะ
เรือผมไป เรือผมเอาเรือไปรอตรงนู้นแล้วครับเพิ่งเอาเรือลงครับ พอดีเพิ่งได้รับแจ้งมา เอาให้รอดได้ก่อน ไปเดี๋ยวเรือผมไปรอนู้นพี่ มันจะไม่ไหวแล้ว น้ำมันแรงน้ำมันแรง เรือรออยู่หน้าครับพี่แป๊บเดียว
เป็นเหตุไม่คาดคิดจริงๆนะครับว่าพอกระชังปลามันลอดใต้สะพานไปแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะมีสายไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้ครับเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาทางหยุดเจ้ากระชังปลาที่มันลอยหรือหาทางที่จะกลับเข้าฝั่งให้ได้แล้วก็จะได้ยินเสียงคนบนสะพานบอกว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยผมเตรียมเรือเอาไว้ช่วยแล้วก็กะว่าพอลอดใต้สะพานนี้ไปเนี่ย จะได้รับความช่วยเหลือปรากฏสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือว่ามันมีสายไฟฟ้าแรงสูงที่มาโดนพอดีแล้วเนี่ยครับจังหวะนี้โดนไฟช็อคจนทำให้ผู้ชายคนนี้ร่างจมหายลงไป
ค่ะ
ในแม่น้ำน่านนะครับเนี่ยโอ้เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพิชัยครับภรรยาซึ่งเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงร้องนี่คือเสียง ภรรยานะครับคือเธอก็
โอ้
ใจสลายอ่ะโอ้โห
ค่ะ
เห็นแล้วสงสารนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆคือ คนที่เห็นคลิปนี้แล้วต่างบอกว่าโหสงสารจริงๆคือตัวของเจ้าของคลิปอะครับ ผมได้ยินเสียงเธอร้องแล้วก็
ค่ะ
สงสารคือคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเป็นกู้ภัยนะครับคือได้รับแจ้งจากทางอบต.พิชัยว่ามีกระชังปลาเนี่ยมันหลุดแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำที่แม่น้ำน่านเนี่ยมันไหลเชี่ยวมากเพราะฉะนั้นมันพัดมาเรื่อยๆหลายคนก็เลยมาดักรอตรงสะพานนี่แหละนะครับก็กะว่าเดี๋ยวเลยสะพานหรือตรงสะพานเนี่ยจะช่วยได้ปรากฏก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมานะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาร่างของผู้ชายที่ตกลงไปในน้ำนะครับอีกภารกิจหนึ่งของมูลนิธิร่วมกตัญญู ไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอตรอนนะครับจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆแล้วเรือลำนี้จะต้องฝ่าน้ำไปช่วยคนในบ้านที่เป็นผู้ป่วยแต่ปรากฏว่าน้ำเชี่ยวเนี่ยพอเอาเรือไปขวางปรากฏว่าเรือมันคว่ำแล้ว10ชีวิตบนเรือเลยต้องลอยคอแล้วก็ไปเกาะของให้แน่นเพื่อรอความช่วยเหลือต่อครับ
นะครับทุกคนกระเด็นระเนระนาดเลยครับกระจัดกระจายไปคนละที่คนละทางมีรั้วตรงนี้เราไม่รู้นะครับเครื่องไปฟาดเรือปั๊บก็ คว่ำเลยทันทีนะครับพวกเรากระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
ก็ยังโชคดีที่ว่ากู้ภัยเขาก็มีสตินะครับแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยในการต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำด้วยส่วนที่โรงพยาบาลตรอนหลังจากน้ำท่วมหนักต้องประกาศหยุดให้บริการไปก่อนแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล 28 คน กระจายไปยังโรงพยาบาลอุตรดิตถ์แล้วก็โรงพยาบาลพิชัยเนี่ยนะครับที่เหลือใครที่กลับบ้านได้เขาก็ให้กลับบ้านแล้วทีมแพทย์กับทีมเรือกู้ภัยเนี่ยต้องเอาพวกยาวัคซีนเวชภัณฑ์ ขนออกมาจากโรงพยาบาลด้วยแล้วก็อุปกรณ์แพทย์ในศูนย์ซักฟอกเครื่องมือผ่าตัดทันตกรรมเนื่องจากบางส่วนโดนน้ำก็เสียหายบางส่วนโดนโคลนก็เสียหายเหมือนกันซึ่งพยาบาลบอกว่าตอนนี้มีการตั้งโรงพยาบาลสนามชั่วคราวที่ว่าการอำเภอตรอนนะครับใครที่เป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยเรื้อรังจำเป็นต้องรับยาก็ <coughs> สามารถมารับได้ที่โรงพยาบาลสนามนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยจำเป็นต้องรับยาอย่างต่อเนื่องเช่นเบาหวานความดันนะครับส่วนที่บ้านห้วยแมง ตำบลน้ำไคล้ที่อำเภอน้ำปาดน้ำป่าเนี่ยที่หลากลงมาสร้างความเสียหายโอ้โหนี่ภาพคือน้ำไปแล้วเหลือโคลนคือบ้านเรือนรถที่จอดไว้ตอนนี้เรียกได้ว่าจมโคลนเสียหายทั้งหมดสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้คือด้วยความที่โคลนมันมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นเวลามันซัดมาเนี่ยนะครับก็คือพังหลายหลายอย่างเนี่ยพังต่อหน้าต่อตานะครับแล้วก็ที่บ้านน้ำกล่ำจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องจักรหนักเนี่ยในการซ่อมสะพานให้กับชาวบ้านได้ใช้ไปก่อนนะครับคือภาพมุมสูงก็จะเห็นว่า น้ำมันลดแล้วล่ะแต่ว่าสภาพเนี่ยยังคงเป็นสีน้ำที่ขุ่นที่มาพร้อมกับโคลนอยู่เลยนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมนี่ทำให้ชาวบ้านน้ำกล่ำเนี่ยนะครับโดนซัดสูญหายไป5คนแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมีคนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเจอร่างและเป็นคุณยายวัย70 ปีเห็นว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณยายอยู่บ้านคนเดียวน้ำป่าซัดบ้านไหลไปทั้งหลังเลยแล้วคุณยายเนี่ยลอยออกจากบ้านไปเกาะที่กอไผ่ต่อมาน้ำมันแรงขึ้นเรื่อยๆก็คาดว่าคุณยายท่านน่าจะหมดแรงเนื่องจากว่าอายุมากแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเร่งค้นหากันอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะส่วนที่อำเภอลับแลนะคะน้ำตกแม่พูนจากน้ำสีใสเนี่ยคุณผู้ชมดูกลายเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะไหลแรงเชี่ยวมากๆเลยนะคะซึ่งน้ำตกแห่งนี้ค่ะเกิดจากการตกแต่งทานน้ำเทปูนให้น้ำไหลลดหลั่นจากบนเขาสูงลงมาดูคล้ายน้ำตกธรรมชาติสูงหลายชั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยสวยงามแต่ตอนนี้สภาพกลายเป็นน้ำสีน้ำตาลแบบนี้ไปแล้วอันนี้คือเมื่อวานนี้ที่ลับแลนะคะส่วนอำเภอที่น่าห่วงอีกจุดคือพิชัยนะคะมีมวลน้ำจากอำเภอน้ำปาดทองแสนขันและรอน
อย่างสูง
ไหลเข้าท่วม
ตำบลท่าสักแม่น้ำน่านเริ่มลดลงประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ
เช้าวันนี้น้ำจากปากคลองคอรุมตำบลคอรุมเพิ่มสูงขึ้นท่วมบ้านเรือนริมคลองกู้ภัยเร่งลงพื้นที่ไปสำรวจบ้านไหนมีเด็กเล็กมีผู้สูงวัยจะรีบอพยพออกมาก่อนขณะที่แม่น้ำน่านล้นทะลักท่วมพื้นที่เกษตรกรรมบ้านเรือนริมแม่น้ำ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะเป็นกำลัง ใจให้ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะ รอบนี้ถือว่าวิกฤตและแรงกว่ารอบที่แล้วอีกเนี่ย น้ำถึงขั้นว่าจะมา
ไหลข้ามล้นคลองที่อยู่รอยต่อกันบริเวณหมู่1 บ้านปากคลองนะคะชาวบ้านก็ขอความช่วยเหลือกันเข้ามาบอกว่าตอนนี้น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นแล้ว
อันนี้ตรง บริเวณปากคลองคอลมน้ำแม่น้ำน่าน ปริมาณสูงนะฮะเต็มล้นตลิ่ง
เริ่มล้นท่วมบ้านเรือนแล้วน้ำเนี่ยไหลแรงด้วยนะคะอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันขนย้ายข้าวของไปไว้ที่สูง อดทนอีกนิดนะคะเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปแล้วก็ทุกๆจุดเลยวันนี้ค่ะเนี่ยเราก็พยายามจะรวบรวมจุดไหนขอความช่วยเหลือเข้ามาบอกพิกัดชัดๆแล้วก็จะรีบประสานความช่วยเหลือกันเข้าไป
ครับ เนาะกู้ภัยจากหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ท้องที่ก็เข้าไปรวมไปถึงวันนี้โครงการวันสร้างสุขลงพื้นที่ไปที่อำเภอตรอนกับทองแสนขันนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านที่ยังคงรอความช่วยเหลือน้ำดื่มข้าวของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้นะครับซึ่งทีมงานเราก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเช้าก็จะได้เห็นภาพของชาวบ้านที่ลำบากจริงๆแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยมันถือว่าเป็นการท่วมชนิดที่ว่าไม่ทันตั้งรับนะครับหลายจุดในพื้นที่อุตรดิตถ์น้ำเนี่ยตอนที่ทีมงานเราไปเนี่ยบางจุดยังท่วมแต่บางจุดเนี่ยน้ำมันก็ลงไปพอสมควรแล้วนะครับอย่างที่อำเภอตรวนซึ่งรับที่ตรอนเนี่ยนะครับรับ น้ำต่อจากทองแสนขันปรากฏว่ามีพื้นที่ชุมชนบ้านแก่งหมู่2หมู่3หมู่10นะครับที่ยังคงเจอน้ำท่วมอยู่แล้วก็มีข้อมูลจากทางการบอกว่าชาวบ้านประมาณ500หลังคาเรือนที่ยังคงจมน้ำนะครับน้ำที่นี่ท่วมสูงเป็นเมตรเดือดร้อนขาดแคลนอาหารแล้วก็น้ำดื่ม อำเภอทองแสนขัน ปรากฏเราเจอนายกเทศบาลตำบลทองแสนขันบอกว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบภัยที่เป็นผู้สูงอายุ3คนในศูนย์อพยพไม่สามารถพากลับบ้านได้ครับเพราะว่าบ้านชั้นเดียวแล้วอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับทีมงานของเราก็ได้ร่วมพูดคุยส่งกำลังใจให้นะคือทีมงานลงพื้นที่ไปแล้วทางนี้ก็ส่งกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะครับกับผู้ที่เดือดร้อนทั้งหมดทุกคนเลยทีมงานวันสร้างสุขวันนี้นำโดยคุณเดียววรตั้งตระกูลนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนนำพิธีกรข่าวศิลปินช่องวัน31ช่วยกันแพ็คถุงนอกจากไปคุยกันแบบนี้แล้วเนี่ยแพ็คถุงยังชีพในโครงการวันสร้างสุขนะครับซึ่ง เป็นการลงพื้นที่ไปให้กำลังใจขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะก่อนหน้านี้
ค่ะ
โครงการวันสร้างสุขที่เราได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่องเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคเข้ามาเราเอาไปจัดสรรเป็นสิ่งของในการช่วยชาวบ้านรวมถึงเนี่ยครับได้มีโอกาสซื้อข้าวซื้ออาหารแห้งให้กับคนในพื้นที่ด้วยและโครงการวันสร้างสุขก็จะยังคงจัดสรรความช่วยเหลือแบบนี้ในทุกๆสถานการณ์เป็นการช่วยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเราก็ชื่นใจน้องๆก็ดีใจนะคะผู้บริหารของเราอ่ะพี่เดียวน้องยศน้องๆจากเดอะสตาร์มาช่วยตักข้าวให้เองแพ็คข้าวให้เองพอได้ถ่ายรูปพอได้กอดได้จับไม้จับมือให้กำลังใจกันนะคะและเดี๋ยวเรายังคงส่งกำลังใจกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทับหน้าเราน้องบอลรัชตะลงพื้นที่อยู่แล้วนะคะถ้าติดขัดตรงไหนหรือจุดไหนยังไม่ได้รับความช่วยเหลือคุณผู้ชมแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะที่
ครับ ครับ อยู่
Facebook ข่าวช่องวันของเราจะรีบประสานความช่วยเหลือให้ในวิกฤตภัยเราไม่ทิ้งกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News